どんな時でも私に悩みを打ち明けていいんだよ。
少し疲れたのか。
できましたよ、王子様。
ニャンたちは朝寝るのが好きだ。今ここで俺様。
สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Food Fantasy นะครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมานี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่หายไปอาทิตย์หนึ่งได้มั้งสำหรับเกม Food Fantasy นะครับ แล้วก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ ก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ละเว้นไปนะ ก็นี้ก็จะพูดรวมไปในคลิปเดียวอาจจะยาวหน่อยนะครับ รวมถึงต้องขอโทษว่าที่หายไปเพราะอะไรหนึ่งก็ปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสองก็คือเรื่องของข้อมูลนะครับ พี่ไม่มีข้อมูลเชิงลึกนะ วันนี้ก็พยายามรวบรวมข้อมูลเท่าที่จะหาได้แล้วก็มาในคลิปนี้นะครับ ก็ไปกันเลยนะ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เรื่องแรกที่ขอแจ้งนะครับ ก็คือเรื่องของ Sky Showdown มีการเปลี่ยนเวลานะ จากครั้งที่แล้วที่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเวลาใหม่หมดแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ วันพฤหัสเริ่มลงทะเบียนที่ เจ็ดโมงเช้านะครับ จนถึง ห้าโมงห้าสิบ แล้วก็เริ่มแข่งขันที่เวลา หกโมงเย็นจนถึงเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ พี่รู้สึกว่าวันพฤหัสเนี่ย ถ้าเอาตามปกตินะ น่าลงทะเบียนที่สุดแล้วสำหรับ Sky Showdown นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ดึกนิดนึงนะ ก็วันศุกร์นะครับ เริ่มลงทะเบียนที่ตอนบ่ายสองโมงนะครับ แล้วก็ไป ถึง เที่ยงคืนห้าสิบนะครับ แล้วก็แข่งณเวลาตีหนึ่งจนถึง ตีสองสามสิบนะ พี่ว่าช่วงเวลาเนี่ยพี่ยังตื่นอยู่นะ วันศุกร์นี้สำหรับพี่นะ ได้ แข่งที่แข่งวันเสาร์นะครับ เห็นไหมว่ามันข้ามวันไปแล้วนะ แล้วก็วันที่สามนะครับ เอ่อเริ่มลงทะเบียนที่วันเสาร์นะครับ เวลาหกโมงเย็นนะ จนถึงตีสี่ห้าสิบนะครับ แล้วก็ไปแข่งกันวันอาทิตย์ตอนตีห้า จนถึงหกโมงครึ่งนะ แข่งเช้าเลยนะครับ ก็เวลาก็แปลกๆอยู่นะ พี่ว่าน้องก็เลือกตามชอบใจนะครับ Sky Showdown มีทุกอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องจัดเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้สองอาทิตย์นะครับ <laughs> สองอาทิตย์แล้ว ก็พี่เพิ่งมาทำสรุปให้นะครับ ก็โดยหลักๆ แล้วเป็นระบบที่อยู่ถาวรเลยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องโฟกัสระบบนี้มีสองส่วน หนึ่งก็คือตัวพูดอาหารเนี่ย เราควรเลือก พูดอาหารที่มี skill level นะครับ ก็ มันจะมีหลายตัวอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวพี่จะทำสรุปให้อีกทีข้างหลังนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ก็จะมีอย่างช็อกโกแลตเนี่ยจะมี skill ที่ดึง ลูกค้าประเภทเจ้าหญิงเข้ามานะครับ โอกาสเพิ่มสูงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิ่ง up level skill เนี่ยให้สูงขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาส ดึงลูกค้าประเภทนั้นมาได้มากขึ้นนะครับ ก็อันนี้คือส่วนแรก ส่วนที่สองก็คือลูกค้าที่เข้ามาในแต่ละวันเนี่ยสูงสุดได้ห้าครั้ง จริงๆสามารถเพิ่มด้วยได้เพชรด้วยนะครับเห็นไหมได้เพชร โอ้โห ห้าสิบเพชรเลยนะ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าแต่ละประเภทเนี่ย ก็นี่ไหมเข้ามาดูที่ข้อมูล วี ไอ พี นะครับ เห็นว่าจะมีลูกค้าเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งลูกค้าแต่ละรายเนี่ยก็จะมีไอเทมสุดท้ายอยู่ตรงนู้นนะว่าไอเทมแต่ละชนิดเนี่ย มีผลอะไร ซึ่งเราสามารถเอามา ใส่ตรงที่กรอบรูปตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ยังไม่มีสักอันเลยนะ คือมันโอ้มันนานมากนะกว่าที่จะได้ไอเทมพวกนี้จากลูกค้า คือเราต้องทำความสัมพันธ์ของลูกค้าพวกนี้เต็มนะครับ อย่างถ้าเข้าไปที่ วี ไอ พี เนี่ย อย่างพี่เลือกสักคนอย่างเงี้ยเจ้าหญิงเมื่อกี้อ่ะ เจ้าหญิงเนี่ยพี่เคยบริการไปแค่สองครั้งเอง ถ้าพี่อยากได้ตัวเนี่ยพัดขนนกเนี่ยใช่ไหมฮะ พี่ต้องบริการเจ้าหญิงทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งนะ ดาวก็จะเต็มนะครับ พอดาวเต็มปุ๊บ ก็จะได้พัดขนนกมาใช่ไหม เราก็มาใส่ที่กรอบรูปนะครับ มันก็จะส่งผล ส่งผลอะไรล่ะ เราก็มาดูตรงนี้นะ ก็ จริงๆข้อมูลจากวิกิเนี่ยละเอียดมากนะครับ แต่ว่าพี่ว่ามันก็ดูยากอยู่ ก็ไปเจอข้อมูลของเอ่อ Food Fantasy Thailand เนี่ยเขาจัดทำไว้นะ พี่ต้องให้เครดิตเขานะครับ เขาทำได้ดีมากเลยนะ เพราะว่าสามารถสรุปได้ภายในรูปเดียวนะ แล้วก็เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้พัดขนนกใช่ไหม เจ้าหญิง แล้วก็พี่ใช้ช็อกโกแลตใช่ไหม ถ้าสมมุติที่ ได้มาแล้วเนี่ย คือทำให้เจ้าหญิงมาเข้ามาใช้ บริการทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งนะ ก็จะได้พัด ซึ่งพัดนี้ก็จะส่งผลให้เราได้ทองเพิ่มขึ้นจากการ บริการในห้องอาหารนะครับ ทั้งหมดบวก หนึ่งหมื่นสี่พัน โก ซึ่งแต่ละ ชนิดแต่ละแต่ละไอเทมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน อย่างตัวเนี้ยบวกชื่อเสียง ยี่สิบห้า นะ บางชิ้นบวกไอเทม ไอเทมได้สองชิ้นนะ อย่างเงี้ย มันก็มี แต่ละประเภทนะ คือสุดท้ายแล้วคือเราก็ต้องทำการบริการลูกค้าทุกรายทุกประเภทเนี่ย ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกที่จะใส่ กรอบรูปเนี่ยตามที่เราชอบได้นะครับ <laughs> ก็ตามนั้น อันนี้คือ วันนะวันนี้พี่ยังไม่ได้อะไรเลย ก็เราก็ไปยาวๆนะครับ ก็เป็นระบบถาวรนะครับ ทีนี้เราไปดูส่วนอื่นกัน ทีนี้เรามาดูระบบตกปลานะครับ ก็มาสองอาทิตย์แล้วเหมือนกัน ก็มาพร้อมกับระบบห้องจัดเลี้ยงนั่นแหละนะครับ ก็โดยระบบนี้แล้วเนี่ยก็คือมาตกปลาแล้วก็ได้คริสตัลนะครับ คริสตัลก็มีทั้งหมดสามสี สีฟ้า สีเขียว สีทอง สีทอง สีเหลือง เหลืองก็ได้นะครับ ซึ่งคริสตัลพวกนี้สามารถเอาไปแลกวัตถุดิบในร้านค้าได้นะ เห็นไหมครับ ก็พี่ยังไม่ค่อยได้แลกเท่าไหร่นะ แต่ มันเป็นระบบที่ดีนะ คือถ้าเราอยากต้องการอัพอาหารอะไรที่เป็น rank S ไปเลย ระบบนี้จะอำนวยมากนะ เราก็ไม่ต้องไป นั่งเอาหัวใจไปหาวัตถุดิบนะครับ ซึ่งหัวใจก็มีน้อยนะ ได้แต่ละวันมีน้อย ถ้าตัวคริสตัลที่จากได้จากการตกปลาเนี่ย หาได้เรื่อยๆนะ สบายมากเลยนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ย ที่ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ ก็ เลเวลนะครับ เลเวลของ บ่อตกปลาเราเนี่ยมันก็จะมีเยอะเลยนะครับ เราสามารถที่จะปลด ช่องนักตกปลาของเราเนี่ยสูงสุดได้ห้าช่องใช่ไหมก็สูงสุดที่เลเวลยี่สิบเอ็ดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่อยู่ที่เลเวลที่เท่าไหร่ ของพี่อยู่ที่เลเวลสิบสองครับซึ่งสิบสองเนี่ยณเลเวลสิบเอ็ดเนี่ยพี่สามารถตกปลาได้สามเอาภูตอาหารมาตกปลาได้ สามตัว <laughs> เรียกสามตัวนะ แล้วก็มันมีเรื่องของเหยื่อนะครับเหยื่อเนี่ย ที่เราจะเอามาให้ทิ้งไว้เพื่อให้ภูตอาหารเราหยิบไปตกนะครับเราก็สามารถใส่ใส่แฝงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเนี้ย มันก็จะมีเรื่องของ มันจะได้อะไรถ้าเราใส่เหยื่อแต่ละประเภทมีเหยื่อมันมีเหยื่อระดับต่ำนะครับก็ถูกสุดแล้วก็เหยื่อระดับกลางระดับกลางเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อที่สามารถใช้ทองซื้อได้อยู่แต่ว่าแพงกว่าเหยื่อระดับต่ำนะครับแล้วก็เหยื่อระดับสูงสุดเนี่ย ต้องใช้คริสตัลซื้อนะครับความต่างของเหยื่อทั้งหมดสามประเภทเนี่ยมันต่างกันยังไง เหยื่อทุกชนิดนะครับมันจะได้คริสตัลธาตุตามสีเลยก็สีเหลืองก็จะได้คริสตัลสีเหลืองสีเขียวก็จะได้คริสตัลสีเขียวนะครับสีฟ้าจะได้คริสตัลสีฟ้าแล้วก็มันจะได้ค่าชื่อเสียงด้วย นะครับเราไม่ได้นับของเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ของตัวบ่อตกปลานะก็อันนั้นก็ได้กันหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหยื่อระดับต้นเนี่ยมันจะได้แค่คริสตัลธาตุกับชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เห็นไหมอันนี้ก็คือราคาหนึ่งร้อยห้าสิบโกแล้วก็เหยื่อเนี่ยจะอยู่ได้นานทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีหรือสองนาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็เหยื่อระดับกลางเนี่ย ราคา หนึ่งพันสองร้อย โกสามารถใช้ได้นาน เจ็ดร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับซึ่งเหยื่อระดับกลางเนี่ยจะเริ่มได้ผลผลวิญญาณและผลวิญญาณไฟเนี่ยหนึ่งลูก ในโอกาสที่จะได้เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีโอกาสที่จะได้หัวใจด้วยหนึ่งดวงมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ แล้วรวมถึงมันจะมีคริสตัลสีรุ้งด้วยคริสตัลสีรุ้งเนี่ย มันจะสามารถเอาไปปลดจิ๊กซอว์รูปความทรงจำของภูตอาหารนะครับซึ่งใช้ทำอะไรพี่ยังไม่รู้นะ นะครับอาจจะเป็นคอลเลกชันสวยๆก็ได้นะครับ แล้วก็เหยื่อสุดท้ายเนี่ยระดับสูงเนี่ยจะเป็นเหยื่อแบบ นี่ ราคาหนึ่งคริสตัลนะครับนี่ต้องใช้คริสตัลซื้อพี่ไม่เคยซื้อนะพี่รู้สึกว่ามันเปลือง <laughs> แต่มันสักวันอาจจะค้นพบก็ได้ว่ามันคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คือตัวเหยื่อระดับสูงเนี่ยจะอยู่ได้นานเก้าร้อยวินาทีมีโอกาสได้ผลวิญญาณไฟสองลูกในโอกาสได้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หัวใจหนึ่งดวงเนี่ยโอกาสได้ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้คริสตัลสีรุ้งน่าจะได้คริสตัลสีรุ้งมีโอกาส เยอะกว่าระดับกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อืม ก็โดยระบบตกปลาก็ไม่มีอะไรแล้วก็ตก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 นะครับแล้วก็มาอยู่ที่เก็บเกี่ยวตรงนี้เราก็สามารถที่จะรับเห็นไหมพี่จะกดรับนะปึ๊บ มีคริสตัลสีรุ้งด้วยนะคริสตัลสีรุ้งมันก็จะกลายเป็นจิ๊กซอว์นะครับ แวบนะฮะ เห็นอย่างนี้ถ้าดูรูปนะพี่ว่านี่น่าจะเป็นรูปของเอ่อ ข้าวแมวอ่ะ คุ้นๆอยู่นะอืมนะครับ ก็จบแล้วนะนี่คือระบบตกปลา <laughs> ละเอียดไหม น่าจะมีละเอียดกว่านี้อีกเนาะ ก็ถ้าเจอความลับอะไรเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของกิจกรรมที่ยังเหลืออยู่นะครับก็จะมีกิจกรรมเวลาลาดตระเวนจะเป็นกิจกรรมของพุดดิ้งกับเจลลี่นะครับซึ่งอยู่ในชุดของน่าจะเป็นตำรวจญี่ปุ่นนะครับ skin นี้พี่จำได้ว่ามาครั้งแรกที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะก็มาดูกันก็จะเป็นกิจกรรมที่เราต้องไปทำ quest อะทำ quest ทำเนื้อเรื่องแล้วก็ใช้หัวใจสีเหลืองนะครับเอามาหาวัตถุดิบพวกนี้ในการทำเนี่ย ก็ อืม พี่ดูสรุปให้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวนี่เข้าไปที่ dungeon นะครับคือถ้าเราเลือกเส้นทาง quest เนื้อเรื่องเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่พี่ทำให้นะแต่ว่าน้องๆน่าจะไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> มันคงไม่มีใครมาอยู่แถวนี้แล้วมั้ง <laughs> ก็ถ้าใครไม่ได้ดูก็ก็ดูนี่อันนี้เป็น spoil อยู่ข้างล่างนะครับรวมถึงอันนี้ก็เป็นสรุปให้เลยนะครับก็ณวันนี้ก็พี่ว่าก็น่ายังทันอยู่นะ ถ้าต้องการ skin นะครับ ถ้าต้องการ skin ของเจลลี่หรือว่าของพุดดิ้งเนี่ยหรือจะเหมาก็แล้วแต่นะครับ ก็สรุปให้คือเราได้ฟรีทั้งหมดสิบวันก็จะมีหัวใจเหลืองทั้งหมด หนึ่งพัน หัวใจใช่ไหมถ้าต้องการ skill ของเจลลี่เนี่ย ก็ต้องใช้ประมาณ สองพันเก้าร้อย หัวใจเหลืองนะครับก็ต้องรีทั้งหมดสิบเก้าครั้ง นี่คือเราไม่เรารวมของตัวที่ฟรี หนึ่งพัน ด้วยนะครับก็ต้องใช้เพชรทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบห้าเพชรในการรี skin พวกนี้ต้องใช้เพชรนะครับต้องรีนะแล้วก็หรือพุดดิ้งจริงๆใช้ของรางวัลที่แลกต่างกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ใช้จำนวนรีเท่ากันนะครับเห็นไหม สองพันเก้าร้อย หัวใจเหลืองนะแล้วก็รีสิบเก้าครั้งนั่นเองหรือถ้าน้องอยากจะเหมาทั้งคู่นะอยากได้ทั้งคู่เลยก็ต้องใช้ทั้งหมด ห้าพันแปดร้อย หัวใจเหลืองนะครับซึ่งก็รีทั้งหมดสี่สิบแปดครั้งนะครับทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เพชรนะ ก็ตัดสินใจกันเองนะพี่ไม่นะครับ พี่เก็บไว้ วันยามยากนะคริสตัลตอนนี้พี่ตุนมานานมากนะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยในภาคนี้นะครับก็อาจจะมาแลกของข้างล่างข้างล่างก็ได้นะครับก็ของดีทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เอาละ ทีนี้มาดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมสีเขียวแห่งฤดูใบไม้ผลินะครับเป็นกิจกรรมของน้องชาเขียวนะครับก็ เป็นระดับ เอส อาร์ นะเป็น healer นะครับถามว่าเก่งไหมเดี๋ยวเรามาดู skill น้องกันนะครับ skill ของน้องข้าวชาเขียวนะครับก็ skill พื้นฐานนะครับก็จะทำการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่พลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับ ก็ heal ได้แรงไหมไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ heal เป้าเดียวนะครับ skill พลังงานนะก็น้องก็จะทำการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ heal ถ้าดูจากความแรงเนี่ยจะพอๆกับโจ๊กล่าปลานะครับ ไม่น่าจะ heal ได้แรงเหมือนเต้าหู้หวานนะ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นานเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับแล้วก็ skill พลังงานสามารถ combo คู่กับโทโซนะ ก็จะทำให้ฮิวได้แรงขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่พี่สรุปไว้ให้นะว่าถ้าอยากได้น้อง อ่าข้าวชาเขียวเนี่ยห้าดาวต้องใช้หัวใจเท่าไหร่ อันนี้กะประมาณเอานะ เห็นไหมสมมุติหนึ่งใบไอ้ใบใบแบบเหมือนใบห้าแฉกเนี่ยนะ ใช้ประมาณสองหัวใจนะครับ ศูนย์ดาวได้ตัวมาเนี่ยใช้ทั้งหมด สองพัน หัวใจ พี่ว่าต้องทำสักสองดาวถึงจะเริ่มใช้งานได้นะ ก็ใช้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย หัวใจ ก็ กิจกรรมนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด วันนะ ก็หาร สิบเอ็ด ไปนะว่าตก วันหนึ่งใช้หัวใจเท่าไหร่นะครับ หรือใครอยากได้ห้าดาว หรืออยากได้สี่ดาวสำหรับน้องอ่าข้าวชาเขียวนะ ก็อาจจะไปเปิดหีบก็ได้นะ หีบที่ได้จากกิจกรรมเทศกาลอาหารนะจะบูธก็ได้สำหรับพี่ อืม พี่ก็ยังลังเลอยู่ ยังลังเลอยู่นะว่าจะทำน้องสัก สองสาม ดาวดีไหมนะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยตัดสินใจวันท้ายๆแล้วกันนะ ทีนี้มาดูกิจกรรมอื่นๆนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ นี่ในตู้อัญเชิญเนี่ย ในตู้อัญเชิญเนี่ย มันจะมี พวกนี้สองตัวที่เข้ามานะก็ไปดูนะปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมี น้องที่เท่ๆคนนี้นะครับ นี่คือไก่ทอดนะครับ <laughs> ไก่ทอดนี่นึกถึง เค เอฟ ซี ขึ้นมาทันทีเลยนะ ก็เป็นระดับ SR แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไร อีกตัวหนึ่งคือ แอแคร์ นะ ดูลุคไม่น่าจะเป็นขนมที่ดูนุ่มนิ่มเลยนะ แอแคร์ ก็ตัวนี้เป็นระดับ R นะครับ ก็จะผูกเพิ่มเข้าไปอยู่ในตู้ถาวรนะ ณ ตอนนี้คือตู้เนี่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะถึงถึงสิ้นเดือนนะ rate ก็จะหมดไป ซึ่ง rate นี้เท่าไหร่ ไก่ทอดเนี่ยจะอยู่ที่ rate ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ปรับขึ้นนะครับ แล้วก็ แอร์แคร์ ล่ะ โอ้ แอร์แคร์ ยี่สิบสามจุดห้า เลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ นี้มาดู skill ของทั้งคู่กันนะ ไก่ทอดนะครับ เป็นสายเวทมนต์ สาย magic นะครับ skill พื้นฐานเนี่ย ไก่ทอด จะร่ายคาถาทำให้ตนเองเข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งนะครับ โจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดสร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ หน่วย อืม เข้าสู่สภาวะบ้าคลั่งนี่ตกลงบ้าจริงไหม berserk แล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ skill พลังงาน ไก่ทอดวางมือลงบนพื้นนะครับ โจมตีศัตรูที่อยู่ที่ใกล้สุดสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตน และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สามร้อยสามสิบ แต้ม และทำให้ศัตรูที่รับความเสียหายจาก basic skill เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ห้า วินาที อ๋อ ก็คือเป็นตัวโจมตีเดี่ยวที่เป็นเป้าใกล้ที่สุดนะ ใช่ไหม นี่ใกล้สุดนะครับ เป็นตัวตีข้างหน้านี่แหละ แต่เป็นสายเวทมนต์นะ ทำตัวเหมือนสาย fighter เลยนะครับ แล้วก็จะจะ ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนโจมตีธรรมดาแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เพื่อนๆก็จะช่วยตีให้แรงขึ้นได้ ก็โอเคนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่คือไก่ทอด ดูแอนิเมชันสิ <laughs> น่าจะเป็นผู้ชายนะ <laughs> แต่ทรงผมอย่างนี้นี่ อืม จะเป็นผู้หญิงก็ได้มั้งเนี่ย ผมไม่ใช่แทร็ปใช่ไหม <laughs> ทีนี้มาดู แอร์แคร์ กันนะครับ แอร์แคร์ เนี่ยเป็นสายป้องกัน ซึ่งเขาว่าไม่ค่อยดีนะ ก็เนื่องด้วยเป็นระดับ R ด้วยล่ะนะครับ มัน status มันคงน้อย แอร์แคร์ ปล่อยลำแสงนะครับ สร้างเกราะให้กับตนเอง ดูดซับความเสียหาย สิบห้า แต้มนะ ไม่ค่อยนะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill พลังงาน แอร์แคร์ ปล่อยแสง แอร์แคร์ ปล่อยสายฟ้านะครับ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยสามสิบ แต้ม และทำให้ stun อ๋อ ก็แปลกนะ เป็นสาย เป็นสาย defense นะครับ แต่ว่ามี skill โจมตีเป็น skill พลังงานนะ ก็คิดว่าอย่างนี้มันจะพลังโจมตีของ แอร์แคร์ ไม่น่าจะเยอะนะ เป็นสาย defense นะครับ ต้องดูที่ status อีกทีหนึ่งนะ ที่ไม่ได้เปิดนะครับ ดูแอนิเมชันดิ แต่เท่ดีนะ เท่ดีนะครับ แต่เท่าที่เห็นเขาคุยกันมานะ เขาบอกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่ละ ตัวนี้นะ ก็ อืม แต่เท่ดีนะครับ ซึ่งอนาคตพี่ว่ายังไงเราก็ต้องได้อยู่แล้วระดับ อ่า ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับ เอ่อ ไก่ทอดอะ สำหรับใครชอบเนี่ย พี่ว่าก็ได้นะครับ ได้ ใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้นะครับ แต่พี่ไม่ได้เปิดนะ ตัวนี้ <laughs> พี่ขอบายนะครับ เพราะว่ายังไงก็อยู่ในตู้ถาวรนะ คือสักวันเราจะได้เจอกันอยู่ดีนะ พวกนี้นะฮะ เพราะว่ามีตัวที่อนาคตเท่ๆ สวยๆ จะมาอีกเยอะนะครับ ตุนไว้นะ ตอนนี้ก็ตุนทรัพยากรไว้นะครับ ครั้งที่แล้วนี่ก็อะไรนะ ถ้ากระโดดกำแพงพี่ก็แห้วไปแล้วนะ ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ Food Fantasy นะ พี่กลับมาแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้คือเราปูพื้นให้เท่ากับปกติแล้วนะ ที่ไม่ได้ข้ามอะไรไปนะ แล้วก็อนาคตเนี่ย กิจกรรมอะไรใหม่มาเจอกันแน่นอนนะครับ จะกลับมาแล้วนะครับ ก็ขอให้สนุกกับเกม Food Fantasy นะครับ วันนี้พี่ก๊อฟก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
明知同 friend 約咗去甜品放題。He called it There's cake, chocolate, and hundred kinds of biscuits and ice cream.
すいません、恋沼した。
You look so sweet. まるで生チョコ。